สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอข้อมูลและเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่อง Overlord โดยคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับองค์กร แปด นิ้ว ที่เป็นองค์กรลับองค์กรมืดที่อยู่ในราชอาณาจักรรีเอทิเซ่ทำงานอยู่เบื้องหลังทำงานต่างๆ ควบคุมชักใยเรียกได้ว่าเป็นองค์กรผิดกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ โดยองค์กรนี้ครับมีชื่อว่า แปด นิ้ว ตั้งชื่อมาจากเทพใต้อาณัติของเทพปัตตภีก็คือเทพแห่งการลักขโมย ที่มีนิ้วเพียง แปด นิ้ว โดยงานที่องค์กรนี้ทำได้แก่การค้าทาสลอบสังหาร ลักลอบขนส่ง ลักวิ่งชิงปล้น ซื้อขายสารเสพติด ให้ความคุ้มครอง การเงิน และการพนันครับผม องค์กรอาชญากรรมที่มีความเชี่ยวชาญแปดประเภทนี้ ว่ากันว่าไม่มีองค์กรมืดองค์กรไหนในราชอาณาจักรรีเอทิเซ่ที่ไม่ได้อยู่ใต้อาณัติขององค์กร แปด นิ้ว และในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงหน่วยต่อสู้ที่เรียกกันว่า หก แขน หก แขนนั้นคือฉายาของผู้ที่มีความสามารถแข็งแกร่งที่สุดในแผนกผู้คุ้มกัน โดยชื่อนี้มีที่มาจากเทพพี่น้องของเทพแห่งการลักขโมย ซึ่งก็มี หก แขนนั่นเองครับผม โดยคนแรกของ หก แขนครับผมคือซาคิวรอน ซาคิวรอนนั้นเป็นผู้ใช้ความสามารถเป็นการผสมผสานระหว่างเวทมนต์ล่องหนและมายา เพื่อทำให้มองไม่เห็นส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งคลาสของซาคิวรอนก็คือ Illusionalist หรือผู้ใช้วิชามายาและ Fencer หรือเรียกกันว่านักรบเบา ซึ่งในบรรดา Magic Caster สายพลังเวท Illusionalist จะใช้ได้แค่เวทมนต์มายา ถ้าเป็นเวทมนต์ระดับสูง ก็สามารถเสริมการโจมตีทางมายา เพื่อสร้างความเสียหายให้กับสมองจนตายได้ แต่ซาคิวรอนนะครับ ยังไม่มีความสามารถถึงในระดับนั้น หกแขนคนต่อไปคือราชันอมตะดีบานอกครับผมสำหรับราชันอมตะดีบานอก ตัวจริงของเขาก็คือเอลเดอริสที่กำเนิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยพื้นฐานแล้ว undead ที่กำเนิดขึ้นมาจากสถานที่ที่มีความตายอยู่มาก จะมีจิตใจฟอนเฟะเคียดแค้นชิงชัง และจ้องเอาชีวิตผู้อื่น แต่ undead ที่มีสติปัญญาส่วนหนึ่ง จะสามารถควบคุมความเคียดแค้น และสร้างความสัมพันธ์กับคนเป็นได้ และดีบานอกก็เป็น Elder Lich ประเภทนี้ครับสำหรับเส้นทางชีวิตของดีบานอกก็เป็นดังนี้ต่อไปครับ เป้าหมายในการใช้ชีวิตของเขานั้นคือการเรียนรู้เวทมนต์ แต่ undead อย่างเขาก็ไม่สามารถเรียนรู้เวทมนต์จากใครได้ทำให้ในตอนแรกเขาคอยฆ่านักเดินทาง และแย่งชิงเงินทองมา เพื่อใช้เป็นค่าตอบแทนในการร่ำเรียนเวทมนต์ แต่เมื่อพ่ายแพ้ให้กับนักผจญภัยและหนีมาได้ เขาจึงคิดหาวิธีใหม่ นั่นคือการไปรวมอยู่กับพวกทหารรับจ้าง แต่ก็เพราะการที่ยิง fireball ได้รัวๆทำให้ตัวตนที่เขาเป็น undead นั้นถูกเปิดเผย และเป็นอีกครั้งที่ดีบานอกต้องหนีออกมา และคนที่เข้ามาช่วยเหลือเขาไว้ ในตอนที่หมดหนทางก็คือซีโร่ ซีโร่ให้ดีบานอกใช้เวทมนต์ตามคำสั่งที่ได้รับ โดยจ่ายค่าตอบแทน เป็นการที่ดีบานอกจะได้เรียนรู้เวทมนต์ต่างๆ และนี่คือที่มาที่ไปของราชันอมตะดีบานอก หนึ่งในหกแขนขององค์กรดำมืดแปดนิ้ว ที่มาแป๊บเดียวก็โดนเซบาสอัดเละนะครับ มาต่อกันคนที่สามนะครับ คนที่สามคือซิเมตาเลิงระบำที่มีชื่อว่าเอโดสเทรม สำหรับโลกนี้มีการเสริมพลังที่เรียกว่า Dance อยู่ครับ เป็นการเสริมเวทมนต์ให้อาวุธเคลื่อนไหวได้ราวกับเต้นรำ แต่การเสริมเวทมนต์นี้ก็ทำให้แค่เคลื่อนไหวได้แบบเรียบง่าย ไม่เหมาะใช้เป็นการโจมตีหลัก อย่างมากแค่ใช้ลอบโจมตีหรือคุมเชิงศัตรู หรือถ้าเป็นการต่อสู้ของนักรบระดับเอโดสเทรมก็ใช้ได้แค่ก่อกวนอีกฝ่าย เนื่องจากการเสริมพลังเวทลงอาวุธหนึ่งชิ้นมีจำกัด ปกติแล้วจึงนิยมใช้วิธีอื่นกันมากกว่า Dance ยกตัวอย่างก็เช่น กาการันที่ใช้อาวุธเสริมพลังเวทสำหรับเพิ่มความเสียหายให้มากขึ้นเป็นพิเศษนั่นเองครับ การเคลื่อนไหวของอาวุธโดย Dance นั้น จะนับคำสั่งจากความคิดของผู้ใช้ แต่หากเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่เดิมพันถึงชีวิต โดยเฉพาะถ้าทั้งสองคนมีฝีมือไม่ต่างกันมากนัก ก็ยากนักที่จะบังคับอาวุธ ซึ่งไม่ได้อยู่ในมือให้เคลื่อนไหวและจู่โจมจากสถานที่อื่นได้ แต่เอโดสเทมนั้นต่างออกไปครับ เธอสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของอาวุธได้อย่างเป็นธรรมชาติ เสมือนประหนึ่งมีนักรบที่มองไม่เห็นอยู่ตรงหน้า เหตุผลนั้นก็มาจากสมองที่มีโครงสร้างแปลกประหลาดทำให้เธอมี talent สองอย่างที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หนึ่งคือความสามารถในการรับรู้ขอบเขตที่อยู่ในระดับผิดปกติ และสองแม้จะมีมนุษย์ที่ใช้มือซ้ายและมือขวาทำงานคนละอย่างได้โดยไม่ฝึกฝน แต่เธอมีความยืดหยุ่นที่มากกว่านั้น ถ้าจะพูดว่าเธอมีสองสมองก็คงไม่แปลกนัก และนี่ก็ทำให้เธอก้าวเข้ามาจนถึงตำแหน่งหกแขนได้ในปัจจุบัน ต่อไปคนที่สี่นะครับ มีฉายาว่าฟันมิติเปชูเรียน บุคคลที่แม้แต่เซบาสยังต้องระวัง ที่เซบาสระวังไม่ใช่ตัวบุคคลนะครับ แต่เป็นการฟันมิติต่างหาก สาเหตุก็มาจากทัสมี ผู้ที่สร้างเซบาสขึ้นมานั้นไพ่ตายของทัสมีคือการโจมตีฝามิติ แม้ตัวชูเปเรียนยังไม่ไปถึงระดับนั้น และถึงฝามิติจะเป็นของปลอม แต่มันก็มีโอกาสสร้างความเสียหายแก่เซบาสได้ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันต่อ ฉายาฟันมิตินั้นมาจากกระบวนท่าปีศาจที่ชักดาบยาวราวหนึ่งเมตรออกมาจากฝัก แล้วฟันศัตรูที่อยู่ไกลออกไปกว่าสามเมตรให้ขาดสองท่อนได้ แต่ในความจริงแล้วมันไม่ใช่การฟันมิติเลย ตัวตนที่แท้จริงคือดาบครับ เป็นดาบที่ถูกเรียกว่าอุรุมิ หรือดาบแส้ เป็นดาบยาวที่สร้างจากเหล็กอ่อนนุ่มและโค้งงอได้อย่างดีเยี่ยม โดยเล่มที่เปชูเรียนใช้นี้ถูกลับบางจนถึงขีดสุด จนควรเรียกว่าดาบเส้นด้าย และเนื่องจากเมื่อดึงออกจากฝักด้วยความเร็วสูง จะฟันศัตรูโดยทิ้งไว้เพียงแสงสะท้อน จึงทำให้เขาได้รับฉายาฟันมิติมา หากเทียบกับหกแขนคนอื่นแล้ว ก็เป็นวิชาที่ใกล้เคียงกับการหลอกลวง แต่นี่ก็เป็นอาวุธที่ใช้ยากมาก การที่เปชูเรียนสามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว ก็สามารถบอกได้เลยว่าเขาเป็นนักรบมากฝีมือคนหนึ่งเลย คนที่ห้านะครับ มีฉายาว่าพันสังหารมัมวิส สำหรับอาวุธหลักของมัมวิสคือ Rose Thorn หรือหนามกุหลาบ ที่ได้รับการเสริมเวทมนต์อยู่สองชนิด อย่างแรกคือ Flesh Grinding หรือปั่นเนื้อ มันมีความสามารถที่เมื่อแทงดาบเข้าไปในร่างกาย ดาบจะปั่นคว้าเนื้อโดยรอบเข้าไปข้างใน ส่งผลให้เนื้อโดยรอบฉีกขาดเป็นแผลเวอะหวะ ส่วนความสามารถอีกอย่างคือ Assassinate Master หรือผู้ชำนาญการลอบสังหาร เป็นความสามารถเวทมนต์ที่แม้แต่แค่แผลถลอกก็สามารถทำให้บาดเจ็บสาหัสได้ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เสริมเข้าไป นั่นก็คือพิษ ส่วนปลายของรถทอนั้นได้เคลือบพิษร้ายแรงเอาไว้หลายชนิด ซึ่งแต่เดิมแล้วมามวิสไม่ใช่นักรบครับ แต่ใกล้เคียงกับนักรบสังหารมากกว่า ซึ่งเหล่านี้หากคู่ต่อสู้ไม่ได้เตรียมการรับมือ ก็เป็นการยากครับที่จะเอาชนะมามวิสได้ แต่ตัวมามวิสเองก็มีจุดอ่อนเช่นกัน เนื่องจากพึ่งพาความสามารถของอาวุธอุปกรณ์มากเกินไป ทำให้ฝีมือดาบของเขานั้นอ่อนด้อยเล็กน้อย มีแค่ท่าแทงเท่านั้นครับ ที่เป็นความสามารถที่แท้จริง ซึ่งการแทงที่รวดเร็วดังลำแสง และยังเป็นการแทงที่เร็วเหนือกาเซียสซะอีก เมื่อรวมๆกับกระบวนยุทธต่างๆ ทำให้เขานั้นใกล้เคียงกับเคแมนทีน ที่เคยเป็นสมาชิกของคัมภีร์นิลการเลยทีเดียว และคนสุดท้ายนะครับ เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดของหกแขน และเป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้ แถมยังมีความสามารถในระดับเดียวกับอาดามันไทนั่นก็คือซีโร่ครับผม สำหรับซีโร่เป็นชายที่หากต่อสู้กันด้วยมือเปล่าแล้ว แม้แต่กาเซียสโตนอฟหรือเบนอันกรอสก็อาจถูกฆ่าตายได้ในทันที แต่ถึงพวกเขาจะมีอาวุธ แต่ก็ยากที่จะตัดสินได้ว่าใครจะชนะ คลาสของซีโร่นั้นมีสิ่งที่เรียกว่า Shamanic Adept อยู่ด้วย มันเป็น skill สำหรับดึงวิญญาณสัตว์ป่ามาสิงสถิตร่างกาย เพื่อทำให้มีความสามารถทางกายภาพที่สูงขึ้น แม้ในหนึ่งวันนะครับจะใช้ได้จำนวนจำกัด แต่ถ้าเอามาใช้ก็จะทำให้เป็นมนุษย์ที่มีความสามารถระดับสัตว์ป่าได้ โดยพลังสัตว์ป่าที่ว่านี้ก็มาจากรอยสัก ที่ขาเป็นเสือดาว ที่หลังเป็นเหยี่ยว ที่แขนเป็นแรด ที่อกเป็นกระทิง และที่ศีรษะเป็นสิงโต สำหรับการโจมตีของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหกแขน สิ่งนี้คือหมัดตรง หมัดตรงล้วนๆเลยครับ ไม่มีกลอุบายใดๆเลย แต่พลังที่แฝงอยู่ในนั้น ไม่ใช่แค่ Shamanic Adept แต่ยังมี skill ของคลาสสาย Monk อีกหลายชนิด รวมทั้งยังมีการเสริมพลังจาก magic item จำนวนมาก ทำให้มันมีพลังทำลาย และความรวดเร็วที่มหาศาล เอาละครับ นี่ก็คือเนื้อหาของในคลิปนี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าท่านผู้ชมถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ และเช่นเคยครับ ตอนนี้ช่องผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้ว ใครอยาก support นะครับ มา donate กันได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ